สวัสดีจ้า วันนี้ก็อากาศดีมาก อากาศดีอีกแล้ว คือแบบว่าถ้าใครอยู่นิวยอร์กก็แบบว่าถ้าเกิดเจออากาศแบบนี้ก็ต้องคือต้องต้องพูดอะเพราะว่ามันไม่ได้อากาศดีทุกวันนะจ๊ะ คือวันนี้ก็จะไปกินข้าวอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้จะไปกิน Indian อร่อยที่สุดในนิวยอร์กเท่าที่เคยกินมา แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะจ๊ะว่าร้านอยู่ไหน ใกล้ถึงร้านแล้วจ้า และแล้วก็ถึงแล้วนะจ๊ะ ร้านชื่อ Pipili นะครับ เป็นร้านอาหารอินเดียนที่แบบว่าพวกเซเลบริตี้ชอบมากิน เป็นร้านอะไรที่แบบอร่อยมาก อันนี้ก็เป็น outdoor dining นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะเรามาแล้ว
Hi.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Welcome to America.
อ่า <laughs>
This is America.
Ray, what did you order?
I don't know. The fish something.
Fish. อันนี้คือ fish นะครับเหมือน fish curry สักอย่าง And then what did you order, Toby?
Uh, chicken tikka masala.
Okay, can't wait to try it.
She doesn't understand why I exploded on them.
Thank you. มาแล้วนะจ๊ะ วันนี้เป็นแซลมอน tandoori นะครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอร่อยมาก คือแบบว่าร้านนี้คือเคนเคยมากินหลายรอบแล้วก็คือติดใจ ชอบมากแต่ก็คือยังไม่รู้นะว่าอาหารชื่อเรียกว่าอะไรบ้างแต่ว่าชอบ อร่อยสุดยอด อืม กินเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้กำลังไป Dover Street Market นะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในร้านแบบว่าไฮโซขนาดไหน ไม่รู้เนี่ยคือแบบว่าเคนไม่ได้ไปมามาแบบอย่างต่ำๆคือ ห้า ปีละ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูซิว่าตอนนี้เป็นไงหลังจากโควิดนะครับ ที่เขาแบบว่าตอนปล่อยให้เปิดร้านกันได้แล้ว แล้วก็คือก็ยังไม่เคยกลับไปเลย ถึงแล้วนะจ๊ะ ก็คืออี Dover Street เนี่ย มันมาจากมันก็คือเริ่มต้นมาจากลอนดอนนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ที่นิวยอร์กก็มีมาหลายปีแล้วมาเปิดสาขาที่นี่โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเป็นแนวแบบว่าฮิปฮอปมากเลยอะจิวเวลรี่ Oh, that's beautiful.
Look at this one like that.
That's beautiful.
Look at this.
สวยมาก อันนี้ก็เป็นมาเจียร่านะจ๊ะ เจอแหล่งแล้วจ้ะแม่ ตัวนี้น่ารักมากอ่ะ โดนัลด์ดัก กุชชี่ ตัวเท่าไหร่อ่ะ หกร้อยห้าสิบ น่ารักมาก เข้าชุด กางเกงสีฟ้า เข้าชุดแบบใส่แบบ summer summer น่ารักมาก งามมาก ดูกระโปรง นี่ยี่ห้อ Undercover นะจ๊ะ ดูมุมนี้ อันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะรสมาก ไม่เคยเห็น ดูชุดนี้ค่ะ ดูชุดนี้ สุดยอด ชื่อยี่ห้อ โนไคสักอย่าง อ๋อ อันนี้คอคอม คอมเดคซอง คอมเดคซองนะจ๊ะ ลงมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบบันได ต้องเดินลงบันได แบบว่าไม่ค่อยไฮโซนะคะ แต่ว่าของแบบไฮโซมาก ชอบมาก Loewe นะจ๊ะ ยี่ห้อนี้แบบว่าชอบมาก เป็นของคุณภาพดีมาก ซิโมนโรชา เสื้อผ้าแบบยี่ห้อแบบสวยๆเยอะมาก เอเพเซ หน้ากากริกโอเว่นนะจ๊ะ สองร้อยสิบเหรียญ เวอร์มาก เมื่อกี้ลองรูดซิปดูละใช้งานจริงไม่ได้นะจ๊ะใบนี้ใช้ไม่ได้เลย ขนาดซิปนี่รูดยากมาก ราคาเท่าไหร่ก็คือแบบว่าไม่อยากจะดู เพราะว่าใช้งานไม่ได้
I too am America.
ประท้วงนะคะ
I too am America.